เวลาเราแดด
ถ่ายภาพก็ไม่สวย
มันก็จะสวย
แม่น
ถ้าลองจะใช้ไหมคะค่ะเดี๋ยวสิกราฟบอไดนะคะ Honda นะคะ Honda กุญแจมอไซค์ใคร
ไม่ใช่
นะคะเช็คดูด้วยนะคะถ้าของใครหายรับได้ค่ะ
ผักบุ้ง อยู่ตลาดกำลัง หญิง เอ้ย อ่อนเดียวอย่างอ่อน ครับ มอบโชคดีให้กับลูกๆของเราตาแดงเสีย
ล้วนล้วนล้วนค่ะ หมายเลขหมายเลขหมายเลขนะคะป้า
หมายเลข183 183 ชื่อ
183 183 ค่ะ
กันรัตน์น้องเจ้าเบิ้ง
เด็กดี รายงานตัวหน่อยลูก
ชัยวดีค่ะ หมู่17
ชัยวารีหมู่17โรงเรียนเมืองไหม
โรงเรียน
โรงเรียนเมืองโพธิ์ชัย
โรงเรียนเมืองโพชัย
เอาพอชื่ออะไรพอชื่ออะไร
รอบสองเนาะขนมยังมีรอบสอง
แมน เอาไปให้ผู้ปกครองมารับนะครับอย่าไปทิ้ง
ค่ะ มาใหม่ๆเยี่ยมเยี่ยม
จากชัยภูมิ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่อง
เอากบ ขอ
มาแล้วน้องผู้ชายโชคดีมากเลยค่ะยินดีกับ
เอามาแล้วโอ้โนน ฝั่งนี้ เป็นเด็กชายเด็กชายเด็กชาย
ทุกคนที่ได้รางวัล
ว่า อย่าลากคักหลายแขนลูกสิขาด ค่อยๆก็ได้หูจักแล้ว นี่แหละครับรางวัลใหญ่ๆอย่างนี้เทศบาลตำบลเชอรี
ชัยวลีนะคะ
โอเค ถ่ายรูปถ่ายรูป
ในส่วนของการจัดกิจกรรมต่างๆก็ดำเนินการได้ปกติแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของการมอบต่างๆนั้นนะคะบางทีท่าน
โอเคเอาคุณแม่มารับ
มีความระมัดระวังนะคะ
สาวแสง เอาฮันนี่เอายังเอาบอกกันลูกไปนอกก็มาสวยเธอนางมางามเธอน้อง เธอน้องละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเป่าผิวก็ขาวสูงยาวอาลาดฟ้าโทบ้านมาเป็นตาอ่อนซอนสบเห็นตั้งแต่ยังละอ่อน แต่น้อยสิขอรุ่งเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิขอรุ่งเบิ่งก่อนเดียวมีงามงานละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนรอซ้ำอายเอาใดบอละนางมาเอามาน้องมาเป็นพยานละของพี่ได้ไหม จะมาไปขึ้นรถไฟเจ้าจะมาไปขึ้นรถไฟอะไรไปอะไรไปก็จะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมานอกภาษาไปมากอกละพี่ไปประจำเด้อไปน้ำละพี่บอละน้อง ไปน้ำละพี่บอละน้องสิบ่ได้สองพี่สิพาไปเที่ยวฮักน้องคนเดียวพาไปใส่กะได้ในใจอายแม่นแน่นอนนั่นละนาพี่น้องในนี่นาละนาพี่น้องในนี่นาที่ขอสัญญาฮักจริงแท้ที่ขอสัญญาฮักจริงแท้ ฮักจริงแท้ ขอบคุณรางวัล20 บาทจากคุณพ่อนะครับ เป็นรักที่ดีมาก สุขสันต์วันเด็กทุกท่านกันแล้วกันนะครับผม เอาฮันนี่เอายังเอาบองกันลูกไปน้องก็มาสวยเธอนะมางามเธอน้องแต่น้องละมีแฟนแล้วไปมีไปละไปละมีแฟนแล้วไปเอ็กเอาไม่ละคนรอซ้ำอาย เอาบองมักบองเอาไหม เอาเป่าผิวก็เขาสูงยาวอาลาดป้าโตป้าบางสิตาอ่อนซอนสบายเห็นละตักยังลางอ่อน จังไรสิคอร่มเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิคอร่มเบิ่งก่อนเดียวมีหามละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไป เอาไม่คนรอสับอายเอาใดบ่ละนางบ่เอามาน้องมาเป็นพญาละสองพี่ได้ไหม พี่จะมาไปขึ้นรถไปที่กระจังม่วงเพื่อเปรียบขึ้นรถไปอะไรไปอะไรไปแล้วก็ถึงมาบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมานอกภาษาไปบางกอกละพี่ไปประจำเด้อไปน้ำละพี่บ่ละน้อง ไปน้ำละพี่บ่ละน้องสีก็ได้ละสองพี่สิมาไปเที่ยวหักน้องคนเดียวบ้านจะใส่ก็ได้ในใจอายแน่นนอนนั่นละนาพี่นอนในนี่นาละนาพี่นอนในนี่นาสิขอสัญญาหักจริงแท้สิขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับที่ปรบมือครับผม
บริษัทออโต้เอ็กซ์จำกัดนะคะ
ถึงไหนแล้ว กับยุ่งอยู่ตลาดกำลังปรับวัชระสิงห์เปี้ยปรับอาวุโสหัวหน้าสูงนะครับเที่ยวที่ท่านครับ ที่ ให้ขนมสองสองอย่าง ที่เหลือ น้ำมันเกิดอินดี้
รับมอบหมายจากท่านพันตำรวจเอกคมคิดปราบมนตรีนะครับ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพชัยนะครับ ท่าน
เครื่องจะให้ขนม
ได้
มีถุงใหญ่
นำขนมอะไรมาให้เด็กๆของเรานะครับ เยอะแยะมากมายครับ
ขนมหนึ่งถุงใหญ่
ก็ได้
ร้านปลาทูเนื้อย่างขนมสองถุงใหญ่ร้านพี
ให้เด็กๆนะครับ ได้ลงทะเบียนเพื่อจะได้จับ
อาจารย์
เอาทุนนะครับซึ่งมีทุนเยอะแยะมากมายนะครับ
มาม่าขนมโรงทานแจกของกระทุ โรงยานะครับ
สำหรับของขวัญปีนี้นะครับของเราก็
คุณครูชัชราวงศ์สมุทร
แจก สักอย่างสองอย่างก่อน ถึงจะแจกรอบนะครับ อีกรอบต่อไปผู้ใหญ่บ้านหมู่สองเจ้า
ของรางวัลก็สามารถจะทำได้ตอนนี้นะครับเก็บภาพไปนะครับถ่ายภาพเพื่อจะเบิกนะครับเอาไว้ปีหน้าของเวทีนะครับเป็นสินทรัพย์บริจาคเป็นขนมเป็นปัจจัยอะไรก็แล้วแต่นะวันนี้เช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่ได้มาก็คือจักรยานข้างล่างนะครับเป็นวันนี้ปิดงานประมาณเวลา
ผู้ปกครองคะถ้าพาลูกๆลงทะเบียนเป็นตัวแทนที่มีความประพฤติดีเรียนดีนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับเราเพื่อที่จะประกอบการแสดงนะคะ
ไม่กลับบ้านเลย
ส่วนนี้บรรยากาศกำลังจะคึกคักนะคะหลายๆท่านกำลังเดินทาง 20 นะคะก็ให้ท่านประธานท่าน
ปล่อยเกมไปก่อน
ได้ ให้ เจ้าหน้าที่นะคะที่รับผิดชอบในการมอบทุนให้กับลูกๆนั่งเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ค่ะขออนุญาตหยุดเกมต่อสู้กันค่ะ
โอ้ครับผมครับผม
เข้าแถวนะครับเข้าแถวตามส่วนที่นั่งไว้นะครับที่ปูไว้
นะคะ ขออนุญาตค่ะ
นะครับเป็นสายการเท่าเลยครับเป็นภาษากลาง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพื่อเขาถึงว่าสลับกัน เป็นช่องทาง
แล้วก็
ทางเดินเนาะ นะครับ
ช่วงแจก
ครับท่านนี้วันนี้มาเลยครับผมวันนี้มาเลยครับ
วันเด็ก มาให้
นะคะก็เดี๋ยวเขาก็จะหยิบเพราะว่าเราใช้เป็นถุง
มา รักษาความสงบพร้อมทีมงานจิตอาสาของตำรวจ
เป็นถุงที่โจ๊กให้แล้ว
ภูธรโพชัยครับได้รับ
ทุกอย่างสุดท้ายก็จะถุงในถุงในถุง
คำสั่งจากท่าน ผู้กำกับการสถานีตำรวจโพชัยครับ
ที่บอก
ได้ทั้งหมด
คิดดาบมนตรี
ได้ทั้งหมด
ท่านมอบหมายให้กับผม
บรรจุไว้ประมาณเท่าไหร่แล้ว 5,000 ถึงไหม
ดูแลความเรียบร้อยของ
500
งานวันเด็กวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
500 เนี่ยประมาณ
500 ชุด มีผู้ใหญ่ใจดีมามอบ
ครับ ท่านผู้ปกครองนะครับท่านผู้ปกครองท่านใดที่
เพิ่มเติม ค่ะ ประมาณนี้
ได้พาบุตรหลาน เลยนะครับไปสมัคร
ใครโชคดีก็ได้รถจักรยานไป
ให้ลูกๆหลาน
ปั่นไปโรงเรียนยุคสมัยที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปนะคะแต่ว่าใช้ได้จักรยานก็มีหลายๆรุ่นนะคะที่สำหรับเด็ก
วันนี้หนูได้กินของเย็น เขาจะกินของเย็น หนาวเด็กไม่กลัวหนาวเลย
ขอบพระคุณนะคะสำหรับรางวัลใหญ่
หนูไม่กลัวหนาวป่ะลูก
ผู้ใหญ่ใจดี
หนูจะกินของเย็นๆนี่ป่ะโอ้
ค่ะ
ย
กำลังเข้าแถว
ไม่กลัวหนาว
เรียนเชิญ นั่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
มีตำรวจก็มาด้วยนะตำรวจก็กินด้วย
พร้อม ของ ได้นะคะ
ขออนุญาตแถวข้างหลังเลย
เห็นไหม ไม่กลัวหนาวเลยเข้าแถว
ต้องเป็นหมู่บ้านเหรอครับ
ค่ะนั่งเลยค่ะ
ไป
นะคะแถวที่สองที่สามแถวไหน
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
กันจักหน่อยเพราะว่าการแจกการมอบ
เดี๋ยว นะครับเที่ยวบุญยกมือสิครับ
เย็น
ลูก
ท่านผู้ปกครองนำลูกๆมาเข้าแถวเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีเปิดแล้วก็จับรางวัลใหญ่
ใช่ไหมครับวันนี้ไม่แจกเต็มๆเลย
เลือดจะได้สูบเสียดว่าอยากได้อยากได้อยากได้อย่างนี้นะ
แจกแล้ว แจกแล้ว อย่าลุกออกกันไม่เข้ามา
มาหรือยังครับ ส่วนในการแสดงคงจะส่งเรียบร้อยนะครับเห็นมาติดต่อสักครู่นี้สี่รายการ
หนึ่งอย่างสวยงามนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ การนั่งด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าหน้าที่
เขียนลงเหตุเป็นกระบอกยางมากเลยเอาพร้อมครับพร้อม รางวัลให้แก่น้องภูมิของเรานะครับ เป็นรายการแสดงสุดท้ายนะครับ
ค่ะแล้วก็ท่านนายกก็อยู่
คันเล็กครับคันนี้ครับ
ค่ะได้รับการสนับสนุนจากร้านชำนาญก่อสร้าง
จากร้าน ชำนาญ ครับในเขตเทศบาลชัยวรีนี่เองครับหมายเลขที่ออกนะครับจากท่านนายกนะครับ
ค่ะ
เป็นผู้มอบรางวัลกลางให้นะครับเพราะเป็นผู้นี้ว่าสิแลนมาเอา
ผู้โชคดีได้แก่หมายเลข
572ครับ572เจ๊ขาวตั้งแต่เสาเลยเนาะ
572
มาลูกค่ำๆลูกไหนดูครับ
บอกเลยว่าสุดยอด
ไหนเอามือมาดูเอาทางไหน
ดีใจไหมลูก
572ถูกต้องครับจาก
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เอา
ชื่ออะไรครับ ยูฟ้าน้องยูฟ้าหนูเรียนอยู่โรงเรียนไหนลูก
ยูฟ้าบ้านไหนลูก หมู่14บ้านอะไรหมู่14บ้าน
โพชัย
โอ้ใช่พูดเก่งจัง
โพชัยสนามม้าโรงเรียน
โรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนเมืองโพชัย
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 จำได้อยู่จำได้อยู่
สุดยอดเอาถ่ายภาพผู้ปกครองมารับครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด ค่ะยินดีด้วยนะครับ
ต่อไป
เดี๋ยวอยากสัมภาษณ์อีก
เดี๋ยว
ดีใจบ่ลูก หนูขี่เป็นบ่ลูก
จะให้ท่าน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีด้วย
นายกพบปะกล่าวแสดง
ทางกองการศึกษานะครับเป็นเจ้าของงานนะครับก็ได้ จัดนะครับวันเด็กนะครับถือว่าเป็นการให้ความสำคัญกับลูกหลานบรรเทานะครับเปิดโอกาสให้กับนะครับลูกหลานที่เป็นเด็กๆเยาวชนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเขตและนอกเขตนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราได้รับการสนับสนุนนะครับจากส่วนราชการต่างๆนะครับพ่อค้าประชาชนหลายๆหน่วยงานนะครับเข้ามาร่วมนะครับให้รางวัลให้ของขวัญกับลูกกับหลานของเราก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับซึ่ง ตามสารหรือตามความขวัญของพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับมุ่งเน้นนะครับให้ ผู้หลักผู้ใหญ่เฮานะครับได้มองเห็นความสำคัญของลูกของหลานนะครับซึ่งเป็นคำขวัญวันเด็กนะครับที่แฝงไปด้วยแนวคิดนะครับถือว่าเป็นเด็กยุคใหม่นะครับเขายุคไอทีนะครับคือการเลือกให้ตัวเองได้นะครับต่อไปนะครับก็คือ พี่น้องนะครับก็คงจะเห็นวิวัฒนาการนะครับของลูกหลานเฮานะครับซึ่งนะครับเห็นการเปลี่ยนแปลงมันเป็นยุคใหม่นะครับน้อยๆออกมากก็ซื้อ แท็บเล็ตซื้อโทรศัพท์มือถือให้ลูกให้หลานได้เล่นแล้วนะครับถือว่าท่านสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าลูกหลานเท่านะครับก็จะมีการพัฒนานะครับเพราะว่าจะเป็นโรงเรียนของโรงเรียนเมืองนะครับของอนุบาลนะครับของเซวลี่เองนะครับของศูนย์เองนะครับก็มุ่งเน้นให้ความสำคัญนะครับให้กับอนาคตของลูกหลานนะครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือสื่อสารนะครับสื่อการเรียนการสอนต่างๆนะครับทุกโรงเรียนนะครับให้ความสำคัญของลูกของหลานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของบวชเป็นหน่วยงานต่างๆทางด้านการศึกษาหรือท้องถิ่นเองนะครับเข้าให้ความสำคัญกับลูกกับหลานนะครับที่การพัฒนานะครับมีการให้ ความรู้ความสามารถให้กับลูกหลานเฮานะครับให้พัฒนาการไปยิ่งขึ้นไปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมและให้การสนับสนุนนะครับกับลูกกับหลานนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับผู้นำชุมชนนะครับท่าน ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยทุกๆคนนะครับที่เข้ามาร่วมให้ความสำคัญกับลูกกับหลานโดยเฉพาะยิ่งนะครับคือผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับที่นำลูกนำหลานมาร่วมกิจกรรมนะครับถึงแม้ว่านะครับอาจจะบ่ได้รางวัลใหญ่ครบทุกคนนะครับเนื่องด้วยมันก็มีข้อจำกัดนะครับแต่เรื่องขนม ที่ทางผู้ใหญ่ใจดีนำมามอบให้นะครับเข้าก็สิแจกให้หมดนะครับก็ขอบคุณแล้วก็ขอปิดกิจกรรมได้ขอบคุณทุกครับทุกคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีนะยิ่งกับ
ลุ้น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 
สุภาพสตรีสุภาพบุรุษเหมือนกันโคเล่โคเล่สุดยอดครับ
ทุกคนมองที่ข้อมือตัวเอง
มาแล้วท่านนายกให้อีกแล้วของใหญ่ครับ
และหมายเลขผู้โชคดีได้แก่
195
195 ค่ะ
195โตนี่ด้านหน้าเลยนะถ่ายภาพนะครับหนูมาจากบ้านไหนครับ บ้านน้องไฮหมู่ 9โรงเรียนอะไรครับ ไม่รู้ยังไง <laughs> ไม่รู้แม่ส่งมาจักรยานคันนี้ครับการจักรยานใหญ่ครับ
ผู้ใดเป็น ตื่นเต้นคนตื่นเต้นคนตื่นเต้นค่ะ
เป็นเด็กๆไอแล้วก็ไออยู่บน
ค่ะ
โอเคครับอ้าว
เวที รับมอบครับ
มอบแล้ว
เป็นคันสุดท้ายวันนี้ครับโชคดีบ้านน้องไฮหมู่ 9นะครับมาโรงเรียนของเรานะครับโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลเชลีประจำทุกปีนะครับบ้านน้องไฮ
ค่ะยินดีด้วยนะคะ
เอาผู้ปกครอง รับจักรยานครับ
เจ้าหน้าที่เราช่วยนำส่งค่ะ
เอาลงเลยเหรอ
ผู้โชคดีได้จักรยานในปีนี้เดี๋ยวปีหน้าก็มีอีกค่ะ
ขอบคุณท่านนายกเช่นเดียวกันครับ รางวัล
ขนมเสร็จแล้วก็จะเป็น
เอาให้หมด
เอาเจ้าหน้าที่ลำเลียงมาด้านหน้าครับ
เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่เรามา
อยู่เด้อเนี่ย
พบ ยังไม่ครบยังไม่ครบ เดี๋ยวก่อนนะครับ
เดี๋ยวเอาลำเลียงออกมาจาก
ไม่ใช่หูว่าเหลือจักแถวเหลือจักคน โอเค
สวยงามอยู่บนเวทีนี่สวยสวยละเอียดละอ่อนมาก
1 2 3 4 5 6 4 5 6 คน มาหมดเลย หัวหน้าแจ็ค
ขอบเลยยังอย่าเพิ่งแจกนะครับอย่าเพิ่งแจกนะครับรอสัญญาณก่อนนะครับ
อย่าพึ่งนะครับอีก พี่นาย
นั่นมาก่อน
หันมาเข้า
เดี๋ยวว่าตามผมก็ได้ไม่เป็นไร
มีเฮ่มีอย่างไงจักหน่อย
มี เพื่อจะได้ภาพลง YouTube สวยงามใจรีครับ
ครับ มา ครับโอ้ตกเขาอะไร
ครับผม
ฮะ
เอาเลยครับ
เอา
ได้ยินไหมข้างหลังครับได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ
ครับอยากได้
ว่าตามผม3 ครั้งก็พอเนาะ
ปา
ครับผมครับผมครับ
ท่านเนาะ
ว่ามันของใครลุงเสือ
ว่าคนจะได้ภาพลง YouTube
อยากได้ยินยังก่อน
สุดท้ายก็ได้เฮนะครับนะ วันเด็กแห่งชาติชัยวารีนะครับว่า3
เยี่ยมจริงๆ
ครั้งเดี๋ยวว่าตามผมวันเด็กแห่งชาติชัยวารี
วันเด็กชาติชัยวลี
วันเด็กแห่งชาติชัยวารี
เด็กชาติชัยวลี
วันเด็กแห่งชาติชัยวารี
ชาติชัยวลีเฮ้ โอ้ย เอามือทาบไปที่หน้าอกพร้อมกับกล่าวคำว่าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆโอ้เขาให้ลูกเสือ
เยี่ยมจริงจริง เยี่ยมจริงจริง โบกมื อโบกมือโบกมือ
เอา
สุดยอด
พร้อมนักกีฬาพร้อม
เข้าแถว
แล้วนักกีฬาพร้อมแจกเล
พร้อม ไป
ยโอ้ย
เอาช้าๆครับช้าๆกำลังบันทึกภาพกำลังบันทึกภาพครับแพ็คที่สองก็มีไม่ต้องแย่งกันครับแพ็คสองมี
เอา โอ้ อันนี้ ตูด ผู้ใดบ่ได้เดี๋ยวขันมันสุดของใดบ่ได้ย่างว่าเอา ข้างหน้านะครับเด้อ โอ้ยเอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องแย่งครับไม่ต้องแย่งครับ
ครับ รับแล้วย่างออกเลยครับรับแล้วย่างออกเลยครับผม
ถอยแล้วครับถอยเลยได้แล้วถอยออกไปครับได้แล้ว
เดี๋ยวข้างหลังมันสิบ่ได้
เลื่อนเลื่อนออกไปครับเลื่อนเลื่อนแถวออกไป
เลื่อนเลยครับแล้วก็เลื่อนเลยนุ่ม โอเคแจกเบิดครับ
เอาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ประกบหน่อยฝั่งนี้ประกบ
บ่เก็บไป บ่เก็บไป
หน่อยครับเจ้าหน้าที่นะเอาคนละชิ้นเลยคนละชิ้นนะครับ
คนละชิ้นลูกคนละชิ้น
คนละชิ้นเดินแล้วได้แล้วเดินออกเลยครับ
เดินแล้วเดินแล้วลูกคนละชิ้นเลย
เดินแล้วออกเลยครับได้แล้วเดินออกเลยครับ
เดินเลยครับเดินเลยครับเดินเลยครับ
โอ้ย
อย่าเวียนค่ะพี่น้องจ๋าอย่าเวียนจ้ามันคือกัน
โอ้ ครับ
ข้างหลังเพิ่นสิบ่ได้แหม โบเวียนค่ะโบเวียนนะคะไม่เวียนเพราะว่าอยู่ข้างบนจะเห็นว่าท่านเวียนท่านเอาจากนี่แล้วท่านก็มาหยิบนี่ข้างหลังเขาก็ไม่ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
และพร้อมแล้วนะ
หยิบจุดนี้แล้ว
ครับ
คะสำหรับกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปีนี้ที่
ก็กลับเลยเพราะว่ามันเหมือน
ครับ
ตึกไทยคู่ฟ้าค่ะมีการจัดหมูเด้งตัวใหญ่มาเป็นจุดเช็คอินให้กับเด็กๆได้ถ่ายรูปแล้วก็จะเปิดให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
กันนะคะไม่เวียน นะคะขอความร่วมมือนะคะ ว่าแม่นยังดอกอยากให้พี่น้องเขาได้คู่กัน
จะไปให้เบิร์ดสุกคนครับ
ด้วยค่ะ
แม่น
เบิร์ดสุกคน
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะนายกรัฐ
ครับครับเอาโอ้
ให้คู่กันเนาะ
เอาให้ได้คู่กันให้ได้คู่กันนะครับ
เนาะจุดมุ่งหมายของเราคือให้ได้ คู่กัน
โลก จะ อยากให้ผู้ใหญ่ใจดีมาให้เนาะ
แต่ว่าเขา บอกแต่ว่าอย่าเวียนเนาะค่ะเนาะหยิบเอาจุดไหนล่ะกะแยกย้ายเพราะว่าเขาบอกเก็บไว้อยู่แล้วแต่ว่าเขาอยากได้มันทั่วถึงนะ
ครับ ครับ ครับอ๋อ
ค่ะแค่นั้นเอง
ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เพียงใดพอเหลือมสิจัดเพลงอยู่บอกเพื่อเป็นกำลังใจฮอดที่ทุ่มเครื่องไม่ได้ซ้อม
ฟ้าปนันบอก
จัดเลยตัว
ว่าได้ลองปืนให้มาลองจังหน่อยกันนะ
จัดจัดจัดไป
เอา ผมเพื่อกันนะผมเพื่อให้ผอ.กองการศึกษาเลยครับว่าขับความยังไงอยู่ไหน
ไหนล่ะเฮ้ยโมเมน
ไอ้พ่อ
ไม่ต้องแย่งครับไม่ต้อง
มาแล้วค่ะ
อ๋อกุญแจรถมารับแล้วมีอะไรครับลูกเสียเมียหายมาแกล้งความนะครับมาแกล้งเลย
กุญแจรถมารับแล้วค่ะ
<laughs> ลูกหลานเสีย
อยากร้องเพลงเหรอลูกมาขึ้นเวทีเลยลูกมา
อยากได้ยังมาครับมาขึ้นมาร้องเพลงมาเพลงอะไร
ขึ้นเวทีลูกขึ้นเวทีจะร้องเพลงอะไรลูก
คาราโอเกะ ปล่อยคาราโอเกะ